กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เป็นการวิเคราะห์ทัศนคติแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับ ในส่วนของ เอ่อ พรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ คู่ระหว่างอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่า อาร์เซนอลเปิดบ้านครับ ก็มาดูในแฮนดิแคปกันก่อนเลยนะครับ แฮนดิแคปเป็นส่วนของอาร์เซนอล ต่อลูกครึ่งลบสิบ นะครับผม มาดู head to head ครับ ต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็เป็นในส่วนของในบ้านวิลล่า วิลล่าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในบ้านอาร์เซนอล วิลล่าก็บุกไปชนะ สามศูนย์ ครับ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วิลล่าชนะในบ้าน หนึ่งศูนย์ ครับ ในบ้านอาร์เซนอล อาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดครับ ในบ้านของแอสตันวิลล่า อาร์เซนอลบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ เรามาดูแฮนดิแคปกันก่อนเลย แฮนดิแคปที่น่าสนใจจะเป็นลูกควบลูกครึ่ง อ่า หนึ่งแมตช์ อาร์เซนอลเสีย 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 ก็สรุปเลยครับ ก็แฮนดิแคป ถ้าเป็นลูกควบลูกครึ่งส่วนมาก อาร์เซนอลจะเสียครับ แต่ถ้าเป็น ลูกครึ่ง อาร์เซนอลจะได้มากกว่าครับ ก็มาดูในส่วนของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ ก็เจ้าบ้าน เจ้าบ้านวันนี้ เล่นพรีเมียร์ไปแล้ว สี่ นัดครับ ก็แมตช์แรกก็บุกไปเยือนชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ สี่สอง บุกไปเยือนบอร์นมัธชนะ สามศูนย์ แมตช์ล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ครับ ก็ มาแมตช์ต่อไปอาร์เซนอลจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาดูในส่วนของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ แอสตันวิลล่าทีมเยือนก็เปิดพรีเมียร์แมตช์แรก บุกไปแพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ เอ่อ เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง ครับ แล้วก็บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ สามหนึ่ง ครับ แมตช์ล่าสุดก็ เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮม ผมขอดูสถิติ ที่น่าสนใจอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของอาร์เซนอลที่ชนะพาเลซ โอเค เป็นในบ้านพาเลซนะครับ ส่วนแมตช์ต่อไปของแอสตันจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ เอ้ย เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาดูตัวผู้เล่นวันนี้อาร์เซนอลมาในแผนเก่งเลยครับ จะเป็นในส่วนของแผน สี่ห้าหนึ่ง ครับ ก็จะ ทำไมอาร์เซนอลชอบเล่นแผน สี่ห้าหนึ่ง เนื่องจากอาร์เซนอลมีผู้เล่นที่อายุค่อนข้างน้อยครับ สามารถใช้วิงแบ็ก ใช้ปีก ทั้งสองข้างเติมเกมลุกได้ครับ บางทีก็จะปรับยืนเล่น สี่สามสาม นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของผู้รักษาประตูอาร์เซนอลเป็นแรมเดล แบ็กซ้ายเป็นเทียนี่ เซนเตอร์แบ็กคู่เป็นมาคินยอสคู่กับซาลิบา แบ็กขวาเป็นเทมิยาสุ แล้วมาดูในส่วนของ ปีกซ้ายจะเป็นวิลสมิธโล กลางสามตัวจะเป็นวิเอราชาก้า แล้วก็โอเดนการ์ด ปีกขวาจะเป็นซาก้า หน้าเป้าตัวเก่งของเขาเพิ่งย้ายมาจากแมนซิตี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ กาเบรียลเจซุส มาดูในส่วนของ แอสตันวิลล่าทีมเยือนกันบ้าง ผู้รักษาประตูจะเป็นมาร์ติเนส แบ็คขวาแครส เซนเตอร์คู่จะเป็นมิงคู่กับแชมเบอร์ แบ็คซ้ายจะเป็นดีน กลางสามตัวก็จะเป็นแม็กกิน มา คามาล่า แล้วก็แรมซี่ครับ ในส่วนของสามกองหน้าก็จะเป็น ไบเล่ วัตกิน แล้วก็เบอร์ดูเอครับ วันนี้ก็ความอันตรายของอาร์เซนอลก็จะอยู่ที่ นาบาสนะครับ เออ กาเบรียลเจซุสนะครับ ส่วนในของวิลล่าจะอยู่ที่ตัวนี้เลยครับ วัสกินนะครับ มาดูทัศนคติเลย เจ้าบ้านอาร์เซนอลผลงานโดยรวมช่วงออกสตาร์ทมาถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สี่นัด เก็บไป สิบสอง แต้ม กดไป สิบเอ็ด ประตู สถิติสำคัญนะ ส่วนทีมเยือนแอสตันวิลล่าผลงานโดยรวมฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้อย่างต่อเนื่อง และลงมา สี่ นัด เก็บ เก็บชัยได้นัดเดียวนะครับ สาม นัดแพ้ ก็ถ้าวันนี้ ถ้าเลือกจากราคาก็ต้องอยู่ วิลล่านะครับ แต่ถ้าเลือกจากฟอร์มการเล่นนะครับ วันนี้ผมขอเลือกเชียร์อาร์เซนอลนะครับ เพราะถือว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ทีมค่อนข้าง ระดับของทีมค่อนข้างเหนือกว่าครับ วันนี้หลายๆอย่างผมคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลจะ จะสามารถ ยิงสองลูก สามลูกได้ครับ แล้วอีก อีก เอ่อ head to head ที่สำคัญก็คือถ้าเราย้อนไปดูใน head to head ที่อาร์เซนอลเคยเจอกับคริสตัลพาเลซ อาร์เซนอลชนะครับคริสตัลพาเลซ แต่วิลล่าแพ้พาเลซ อันนี้เป็น head to head ที่สำคัญในการวิเคราะห์แบบนี้เลยนะ ผมเลยเลือกเชียร์อาร์เซนอลครับ ขอบคุณครับ